ถ้าคุณกำลังใช้แผ่น HDPE ในงานบ่อหรืองานกันซึม แล้วกำลังมองหาวิธีเชื่อมต่อแผ่นกับขอบคอนกรีตให้แน่นสนิท ปลอดการรั่วซึม เราขอแนะนำโพลีล็อคหรือ E-lock HDPE ตัวช่วยสำคัญที่ทำให้งานติดตั้ง HDPE ของคุณจบแบบมืออาชีพโพลีล็อคทำหน้าที่ยึดแผ่น HDPE เข้ากับโครงสร้างถาวร เช่น ขอบบ่อปูน หรือฐานคอนกรีต เมื่อติดตั้งและเชื่อมด้วยความร้อน จะได้รอยต่อที่แน่น ไม่มีช่องให้รั่วซึม เหมาะสำหรับทั้งงานเกษตร บ่อเก็บน้ำ บ่อเคมีไปจนถึงระบบบำบัดน้ำเสียจุดเด่นของเรา ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ใช้วัสดุ HDPE คุณภาพสูง ทนแดดทนเคมี ไม่เปราะ ไม่กรอบราคาถูกกว่าท้องตลาด แต่คุณภาพจัดเต็ม เหมาะกับทั้งงานโครงการและงานส่วนตัว เรารับผลิตหลายขนาดตามที่คุณต้องการ พร้อมให้คำปรึกษาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ และส่งของได้ทั่วประเทศ
This time we do.